ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน One Piece เกมหนึ่งครั้งนะฮะอยู่กับพวกเรานะผมทีมฟิจินั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้ฮะมาใน Foxy Match นะผมคู่ระหว่างทางฝั่ง Perona ฮะเล่นโดยคุณแบล็คคูนั่นเองนะครับผมแล้วก็อารองฮะเล่นโดยผมเองฮะ Fury.D ครับผม ก็เดี๋ยวระหว่างสับ deck พักชมสิ่งสวยงามสักครู่เดียวนะครับผม
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท และหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme dot com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม
กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับผม ทั้งสองฝ่ายเหมือนจะเลือกที่จะ mulligan นะครับผมในเกมนี้ฮะ เมื่อแรกอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแล้วคุณแบ็คคุณฝ่ายบุกก่อนหนึ่งโดน active แล้วผ่าน turn เลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของอารองฮะ และรายหนึ่งมาฮะเป็นโมโมโนสเกะครับผม rest ตัวเอง rest หนึ่งด้งฮะเปิด top ห้าใบฮะเอาการ์ดติดท้าย อ่าทางฝั่งของวาโนะหนึ่งใบขึ้นมือนะครับผมเอาขึ้นเป็นยามาโตะฮะ เรียกได้ว่ามีของอนาคตฮะก็คือตัวของ อ่าโอคิคุนะครับผม สีเหลืองมาฮะแล้ว Perona ฮะตีตัดโบโบไปก่อนฮะไม่อยากให้ตัวฟาร์มฮะแล้วคราวนี้ฮะน้องหมาเพนกวินฮะ โจสองทิ้งสองครับผม เป็นใบทำหลุมที่ดีนะครับผม ข้อเสียคือไม่ได้มือเพิ่มฮะแต่ค่อนข้างที่จะ work เลยนะผมถ้าเอาไปเล่นกับตัวของอ่า ตัวของ lead ใหม่นะครับผมสีดำล้วนนะฮะแล้วคราวนี้ฮะอารองครับผมบิดตีฮะแปดพันนะผมแล้ว rest หนึ่งด้งฮะโดดแครกเกอร์ออกมาจากมือครับผม ทางฝั่งคุณแบ็คคูดฮะ take ไปเลยฮะ แล้วผ่าน turn ฮะเข้า turn ทางฝั่งคุณแบ็คคูดครับผม ฮาโดน active ฮะ Perona เคาะก่อน ห้าพัน ฮะ และ take ไปก่อนฮะ life สามสามเท่ากันฮะกดเอฟเฟกต์ Perona ฮะเอาแครกเกอร์จับ rest ครับโอ้โหแล้วคราวนี้ลง X Deck มาฮะ ตัดทิ้งไปเลยฮะแครกเกอร์ฮะ ไม่ให้เอามาตีเพิ่มฮะ เข้า turn ทางฝั่งของอารองครับผม แล้วคราวนี้ฮะเบาะโล่งครับผม ดงเหลืออย่างนี้ฮะ คือถ้ามีตัวคอสามอย่างเปโรสเปโรเนี่ยก็จะสามารถ spam board ได้ฮะแต่ว่าบนมือเนี่ยไม่มีเลยนะผมคราวนี้ฮะติดให้สี่ด้งฮะ rest หนึ่งด้งฮะ ตีออก เก้าพันครับผม และ เอาตัวที่มี trigger cost สี่หรือต่ำกว่าลงมาด้วยเอฟเฟกต์ของอารองฮะเป็นซันจิครับผม blocker ฮะทางฝั่งคุณแบ็คฮูด take ไปฮะ life เหลือสองฮะ ก็มีข้อดีในการที่สามารถ หุบลงมาได้นะครับผมได้บุกหนักๆแล้วก็ได้ลง character ฮะ แต่ drop ลงทีละตัวแบบนี้ครับผม ทางฝั่งคุณแบ็คฮูดฮะเอา lead เคาะก่อน ห้าพัน ฮะ และ trigger ครับผมสมูทตี้ฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบฮะกระโดดมาเลยครับผม แล้วกดเอฟเฟกต์สมูทตี้ฮะ เออขออภัยครับผม Perona ฮะ จากสมูทตี้เลสฮะ แล้วก็เอา X Deck ตีตัดสมูทตี้ไปเลยฮะ แล้วรู้ครับผม ลงมาฮะ ส่งทำการส่งซันจิฮะ ลงหลุมไปเลยฮะ โอ้โห คือ เคลียร์บอร์ดได้หมดเลยฮะสำหรับคุณแบ็คฮูดฮะ และที่สำคัญเลยนะผมพอเป็น list เขียวดำแบบนี้ฮะ จะสังเกตว่าไม่ได้ใช้มือในการทิ้งเพื่อ เค โอ เลยฮะ มือของคุณแบ็คฮูดก็ยังเยอะอยู่นะผมแล้วคราวนี้ฮะ โอ้โห แล้วไม่มีอะไรเล่นฮะ ติดด้งให้มหาศาลฮะ ตีตัดเอ็กเด็กไปแล้วลงคิคุมาครับผมของใหม่ฮะ ขอฟ็อกซี่จากทางฝั่ง Arlong มากครับผม ไทยฝ่าย life อ่าสามหรือต่ำกว่านะครับผม ก็ถ้าเมื่อ on เค โอ ฮะ สามารถที่จะเอา top deck ของตัวเองฮะมาเติม life ได้ฮะหนึ่งใบฮะ โปะ life ครับผม แล้ว Perona หวดก่อน ห้าพัน ฮะ ได้เคาน์เตอร์ สองพัน มาครับผม แล้ว Perona ฮะ จับคิคูเลสเลยครับผม แล้วเอาบลูพยายามตีตัดฮะ คือได้ life ก็จริงฮะ แต่โดนตัดบอร์ดอย่างนี้อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผม ตะกี้ถามเพื่อความแน่ใจฮะว่าตีไปที่ตัวโอคิคุจริงหรือเปล่าฮะ จังหวะนี้จะคิดกันแป๊บนึงนะครับผม เพราะว่า อ่า ทางฝั่ง Arlong เนี่ยกำลัง อธิบาย เทคให้ฟังด้วย นะครับผม เผื่อว่าเปลี่ยนใจฮะ เผื่อว่าเปลี่ยนใจไปตี lead แทนอะไรอย่างนี้ นะครับผม อธิบายเทคให้ฟังฮะ แต่ช็อตนี้ครับผม เรียกได้ว่า ถ้าไม่ตีตัดเนี่ยก็ <laughs> ถ้าไม่ตัดนี่ก็โดนตีฟรีเรื่อยๆฮะ เพราะฉะนั้นนะผม ทางฝั่งคุณแบ็คคูดฮะ ไม่สนใจฮะ แล้วมาเป็นเสยคางฮะ life สองฮะ หรือต่ำกว่าใช้ได้ครับผม สามพันฮะ แล้วคราวนี้ลงมา โอ้โห ริวมาครับผม เค โอ โอคิคุไปฮะ แล้วทำการโอคิคุฮะ on เค โอ ฮะ เอา top deck มาแปะ life ครับผม และลงมาครับผมเป็นในส่วนของคุซันคอสสี่ฮะ แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ on play ฮะ ทางฝั่งของคุณแบ็คคูนี่มือ มือก็ยังกลางๆอยู่ครับผม อย่างที่ว่าไปฮะ พอเป็นสีดำแบบไม่ทิ้งมือการ เค โอ ฮะ แล้วตะกี้ฮะ ตีบิดตีตัดบูไปแต่ว่าไม่ ไม่ยังกาดอยู่อยู่นะผม แล้วลงมาเป็นยามาโตะฮะ ติดขัดนิดนึงขออภัยไว้ด้วยฮะ แล้วได้ เค โอ เป็นตัวของคุซันไปเลยครับ เพราะว่า life เยอะอยู่นะฮะ ทั้งสองทั้งสองฝ่ายเลยนะครับผม เข้า turn ฮะ เอาบูบิดตีฮะ ได้เคาน์เตอร์สองพันมาเป็นอิโซฮะ ตามมาด้วยริวมาครับผม ตีมาต่อฮะ แต่ว่า take ไปฮะ ตามมาด้วยลีดครับผม จังหวะนี้ฮะ ขอมาห้าพันนะ ขอเคาน์เตอร์หนึ่งพันเท่านั้นฮะ ก็ยังดีนะที่ว่าตัดคุซันไปได้ฮะ ไม่งั้นยามาโตะไม่ปลอดภัย นะครับผม ให้หนึ่งพันไปเลยฮะ และ drop คุซันลงมาฮะไม่ได้ เค โอ ใครฮะแต่ว่าอันตรายฮะเพราะยามาโตะเนี่ยคอเหลือสี่แล้วครับผม แบบนี้ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะแล้วติดหนึ่งด้งให้ lead ฮะหกพันไปที่บลูฮะ แล้วคุณแม็กคูนะอย่างที่บอกไปฮะมือยังเยอะอยู่ฮะ แล้วตามมาด้วยยามาโตะฮะตีตัดบุ๊กไปฮะตัดไปได้ครับผม และยามาโตะอีกหนึ่งตัวฮะแล้วคราวนี้ เค โอ เอาริวมะไปเลยฮะ ยังพอเคลียร์เบาะได้เล็กๆน้อยๆฮะ กลับเข้า turn ทางฝั่งของคุณแบ็คคูดฮะ แล้ว สีด้งฮะ กำลังคำนวณอยู่ครับผม เหมือนจะ ตีตัดยามาโตะฮะติดให้สามด้งฮะ แล้วปล่อยไปเลยครับผม แล้วคราวนี้ฮะด้วยเอฟเฟกต์ของคุซันเนี่ยลด cost อยู่แล้วฮะยามาโตะเหลือ cost สี่ฮะ Perona จับนอนแล้ว X Deck ลงมาฮะ โอ้โห บอร์ดโล่งเลยฮะ cost เก้าสองตัวโดนกำจัดไปฮะ lead ตีมาฮะฝั่งอาลอง take ไปฮะแล้วเป็นโอคิคุฮะแล้วโดดแบบไม่ต้องทิ้งมือฮะ สบายสบายฮะแต่ว่าบอร์ดไม่สบายสักเท่าไหร่ฮะ ช็อตนี้ไม่ดีแล้วครับผม แล้วเปิดไว้สองด้งฮะแล้วผ่าน turn ฮะ โอ้โห คุณแบคคูดฮะ มีโอกาสเป็น Shockwave ฮะ โอ้ยคูบิดตีก่อนฮะ ได้เป็นบาโทโรมิโอฮะ ตามด้วย leader ครับผมแต่ว่า leader ตีมา take ไปฮะ และ ลายเก้าครับผมยามาโตะฮะฝืน life หนึ่งฮะ แล้วก็ได้ยิงในตัวของหมาเพนกวินไปด้วยฮะแต่คราวนี้ฮะเอฟเฟกต์ on เค โอ ฮะได้จั่วสองทิ้งสองฮะ ได้เปลี่ยนมือแล้วก็ได้ทำหลุมฮะ อย่างที่ว่าไปฮะกับ deck นี้ประสิทธิภาพ เฉยๆฮะแต่ว่า ถ้าได้ลองกับทิลเลอร์ปาร์คสีดำล้วนนี่น่าจะ ประสิทธิประสิทธิภาพคับแก้วนะครับผมมากกว่านี้อีกนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นใบที่ใส่ได้ฮะเป็นใบที่ดีเลยนะฮะ และคูซันนะฮะตีตัดตัวของคิคุไปก่อนฮะแล้วคิคุ on เค โอ ฮะเติม life ครับผม กลับมาอยู่ที่สามฮะตามด้วย X Day ฮะ และ take มาเลยฮะ life ไปอยู่ที่สองฮะ และ leader ฮะ ห้าพันครับผม ให้เคาน์เตอร์สองพันฮะ กด effect leader ฮะ จับนอนฮะ โอ้โห ท่าเดิมๆฮะ แล้ว อื้อหือริวมาครับผม เค โอ ทิ้งไปเลยฮะ คือยามาโตะลงมาตายลงมาตายนะฮะ คือทางฝั่ง Arlong นี่ก็ คือเอาจริงมือไม่ไม่ถือว่าแย่นะผม มียามาโตะลงมาเรื่อยๆฮะ แต่ว่า โดนตัดได้ทุก turn เลยฮะ แล้ว มีคิซารุลงมารอบล็อกด้วยฮะ โอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะอย่างนี้ฮะ ไร้ทางต้านจริงๆฮะ บอร์ดนำมือนำฮะทางฝั่งคุณแบ็คคูนฮะ และเหมือนติดให้สี่ด้งครับผม ตีไปที่ตัวของ X Deck ฮะ และเลสหนึ่งด้งฮะ ลงมาเป็นแคคเกอร์ฮะ ได้ Shockwave มาเลยฮะ โอ้โห และตามมาด้วยเปรอสเปโลครับผม เปิดไว้สองด้งแล้วผ่านเธอเลยฮะ เข้า turn ทางฝั่งของคุณแบ็คคูนฮะ จะปิด turn นี้เลยหรือเปล่า ไม่มี blocker นะฮะ life เหลือแค่สองฮะ และ Perona จับเอาแคคเกอร์นอนเลยฮะ และเอ็กเด็กตีตัดแคคเกอร์เลยฮะผม แคคเกอร์ถูก เค โอ ไปฮะ และริวมาครับผม หวนมาฮะ แล้ว take เลยครับผม และเป็น trigger ฮะ ซันจิกระโดดลงมาฮะ ทิ้งมือหนึ่งใบครับผม อูซันตีมาต่อฮะ take ไปฮะ life เหลือศูนย์แล้วฮะ มือสองใบครับผม เปิดด้งไว้สองด้งฮะ เหลือตัวตีอีกสองตัวครับผม แต่ว่ามีหนึ่ง blocker ฮะ และเจ็ดพันนะผม และลายหนึ่งครับผมมาเป็นเสยข้างฮะ ลบพลังไปฮะ สามพันนะผม โอ้โห แล้วมาเป็นบูฮะ เค โอ เอาไปลอสเปโลไปฮะ แล้วลายหนึ่งฮะ เอาริมาทิ้งไปเลยฮะ เป็นตัวของโลซิดันเต้ครับผม หรือโคลาซอนนั่นเองฮะ มีเอฟเฟกต์ในการทั้งเป็นบล็อกแล้วก็การตายได้ฮะ ทางฝั่ง Arlong ฮะ ลายหนึ่งมาเป็นโมโนสเกะฮะ rest ตัวเองจ่ายหนึ่งด้งเขาเปิด top ห้าใบฮะ หาการ์ดติดท้ายวานโนหนึ่งใบแล้วเหมือนจะเจอแค่ใบเดียวแล้วฮะบังคับหยิบขึ้นมาเป็นยามาโตะครับผม แต่ว่าช็อตนี้ ทำอะไรไม่ได้นะฮะด้งก็ใช้ไปเกินแล้วนะผม โอ้โห แย่นะฮะ เหลือแปดด้งครับผม ยามาโตะลงไม่ได้ฮะ อีกฝ่ายรู้มือแล้วนะผม ลงโมโนะมาอย่างนี้ฮะ แล้วพยายาม ตีถัดไปแล้วแต่ว่าโดนโคลาซอนฮะ กันตายไปทีนึงฮะ แล้ว เอาคูซันบิดตีแล้วเหมือนจะยอมเลยฮะ ไม่ไหวนะผมผู้ชนะไปฝั่งของเพลน่าฮะ